ส่วนตัวผมเองก็มีหลายกองนะครับ กองปกติกอง LTF ไม่มีละนะครับ ก็คือกอง RMF ในประเทศต่างประเทศมีเยอะแยะเลยนะครับ เป็น 20-30 กองนะมันเป็นปกติของคนนะครับ
ครับ
ที่ใช้คำว่าก็รู้จักคนเยอะเขามีอะไรดีเขาก็แนะนำแล้วก็ช่วยกันซื้อช่วยกันลงทุนกัน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
ครับ
อันนี้ยกออกก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ก็ทำนะฮะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการที่มีกองหลายกองทุนเนี่ยไม่ดีมากนะครับ เพราะว่าการที่นักลงทุนจะมีเวลาไปศึกษาว่าผู้จัดการกองทุนแต่ละท่าน
อืม
กองทุนแต่ละกองที่เรามีเนี่ยเขาทำอะไรจริงๆ แล้วเขาได้ทำอย่างที่เขาบอกไหมเนี่ยผมว่ามันกินเวลาครับ
อืม อืม
มันก็กลับมาถามเรื่องการจัดพอร์ตแหละ หลักของการจัดพอร์ตก็คือเราต้องกระจายสินทรัพย์นะครับอย่างที่พี่วิโรจน์เองก็จะได้ไม่จุกนะครับ
ครับ
ต้องกระจายไปหลากหลาย
อืม
พอกระจายสินทรัพย์เสร็จก็ต้องกระจายในแง่ของเขาเรียกว่าวิธีการบริหารพอร์ตนะครับ เราก็จะมีวิธีการบริหารแบบที่เป็นเรียกว่าเชิงรุกเชิงรับนะครับหรือแม้กระทั่งกระจายลักษณะของสินทรัพย์เดียวกันเนี่ยก็มีหลายเขาเรียกว่าหลาย
อืม
sector หลายธีมให้เข้าไปเล่นด้วยทั้งในและต่างประเทศนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยหลักของการจัดพอร์ตที่ดีคือเราควรจะพยายาม minimize เวลาที่เราต้องศึกษาพวกนี้ แล้วสามารถกระจายทั้ง asset กระจายทั้งกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสมนะครับ
อืม
อย่างผมเนี่ย30 กองอย่างที่เรียนไปนี่พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะครับ 30ด้วยซ้ำเนี่ยคือเราก็ช่วยกันแต่สุดท้ายผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสินทรัพย์ผมก็เป็นอยู่ใน
30กอง ครับ
LTF กับ Provident Fund ครับส่วนเอ้ย Provident Fund จะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเนื่องจากการที่อยู่ในการเงิน
อืม
ผมก็ไป manage Provident Fund ผมนะครับซึ่งจะเป็นสินทรัพย์ที่มากกว่าในส่วนที่เป็น
อืม
L กับเป็น R M F นะครับ
อืม
อันนั้นผมก็มีการจัดแบบตึ้งเลยล่ะมันชัดเจนมากเลือกสินทรัพย์ที่ผมชอบนะครับ กระจายไปเลือกกลยุทธ์ที่ชอบ เลือกลักษณะของธีมที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคนทั่วไปถ้าเกิดมีกองเยอะๆจริงๆ ผมแนะนำให้ consolidate นะครับ ผมแนะนำให้ consolidate
อืม
แปลว่าถ้ามี 20-30 กอง ควรดูดีๆว่าสินทรัพย์ที่ฉันมีเนี่ย หนึ่งคือมันเยอะเกินความจำเป็นไหม ปกติการดูสินทรัพย์เนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีหุ้นบางส่วนนะครับ มีตราสารหนี้บางส่วนนะครับ มีสินทรัพย์ทางเลือกบางส่วน จะเป็นทองคำก็ดีนะครับเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์
อืม
เป็น REIT เป็น infrastructure ก็ดีเนี่ย หลักๆจะมีแค่3 sector หลักๆ ที่เป็นประเภทของสินทรัพย์ให้เลือก
ครับ
พอเรามีสินทรัพย์ 3 อย่างปุ๊บ ถ้าสมมตินะครับ เราบอกว่าทั้ง 3 อย่าง มันมีกลยุทธ์เรียกว่า active กับ passive นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ active กับ passive เนี่ยตราสารหนี้กับในแง่ของอสังหาริมทรัพย์เองหรือทองคำเองไม่ค่อยมีหรอกนะครับเขาจะมีทางเลือกแบบเดียวกัน
ครับ
งั้นทองคำกับตราสารหนี้อาจจะง่ายหน่อย แต่กองทุนที่เป็นหุ้นเนี่ยมันมีกองทุนที่อ้างอิงดัชนี
อืม
จะเป็นอย่างจัมโบ้จะเป็นอย่างเซ็ต50หรือกองทุนที่ผู้บริหารเนี่ยเลือกหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กที่เป็นการบริหารเชิงรุกเองก็ได้
อืม อืม
จริงๆควรมีทั้งสองอย่าง เพราะทั้งสองสไตล์ทั้ง Active และ Passive มันจะมีช่วงที่เขา perform หรือที่ว่าช่วงที่เขาจะดีอ่ะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน ในช่วงที่ตลาดลงลึกๆเยอะๆนะครับ
อืม
จริงๆช่วงนี้ Active จะดีกว่า Passive นะครับ
อืม
ในทางกลับกันในช่วงที่ตลาดเนี่ย mature อย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดไม่มีทิศทางแกว่งไปแกว่งมาแถวๆ 1,500 1,600 จุดเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้ว Passive จะดีกว่า Active ดังนั้น
อืม
ถ้านักลงทุนจะจัดพอร์ตพอเลือกสินทรัพย์ได้ตามความเสี่ยงตาม goal ของเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งแล้วไม่ต้องกระจายไปไกล
ครับ
คุณมี Active หลายกองเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกอยู่ดีว่าเขา Active ขนาดไหน แค่แบ่งให้ดีๆอาจจะมีถ้าเป็นหุ้นอาจจะมี Passive สักกองนึงอาจจะมี
ครับ
Active สัก 2-3 กอง แล้วที่เหลือเนี่ยให้เวลากับการเลือกเรียกว่าธีมหรือเลือก
อืม
sector นะครับอย่างจะเป็นธีมที่ตอนนี้มาแรงแล้วก็ทั้งปีเนี่ยยัง year to date ยังไม่ติดลบเลยอย่างธีมของเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
ใครก็ตามที่ปีนี้กระจายการลงทุนไปในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีไปเลือกซื้อกองทุนกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยหรือว่ากลุ่ม healthcare หรือ health tech เนี่ยโอ้ปีนี้สบายปีนี้เป็นบวกหรืออย่างที่พี่โรจน์เรียนไปเนี่ยใครกระจายไปซื้อหุ้นเมืองจีนนะ
อืม อืม ครับ
จริงๆตอนนี้ก็โอเคนะถ้าเปรียบเทียบกับหุ้น
อืม
sector ใหญ่ๆอย่างดาวโจนส์หรือ S&P หรือแม้กระทั่งหุ้นไทยมันก็ดีกว่า
ครับ อืม
ดังนั้นส่วนตัวคำแนะนำนะครับซึ่งตัวเองก็ยังทำได้ไม่ดีเพราะเวลาไม่มีนะฮะ
อืม
ก็เนี่ย เป็นข้ออ้างนะแต่อย่างที่เรียน
<laughs>
มีเยอะ consolidate นะครับการ
ครับ
consolidate หลักง่ายๆเลือกสินทรัพย์ที่สอดคล้องกับความเสี่ยงและ
อืม
เป้าหมายของการออม
ครับ
พอ consolidate สินทรัพย์ได้ปุ๊บ consolidate กลยุทธ์
อืม
มีทั้งในแง่ของเชิงรุกและเชิงรับเพราะว่าแต่ละไซเคิลไม่เท่ากันอย่างที่เรียนนะครับว่ารับจะดีตอนที่ตลาดมันค่อนข้าง
ครับ อืม
mature
ครับ
รุกจะดีกว่าตอนที่ตลาดมีความผันผวนเยอะนะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายมาเลือกธีมที่ตัวเองถูกใจสัก 2-3 ธีมเนี่ยแหละไม่ต้องไปเลือกเยอะหรอกนะครับเดี๋ยวบอกเหมือนเสื้อผ้ามีหลายธีมฉันก็เลือกมันทุกธีมเลยก็สุดท้ายกลับมาเยอะเหมือนเดิมอยู่ดีนะก็บอกเอาธีมที่ถูกใจสัก
ครับ ใช่
2-3 ธีมก็พอละแล้วก็ consolidate มันนะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าเม็ดเงินไม่เยอะจริงๆเนี่ย 5-6 กองก็ถือเป็นอะไรที่สวย
อื
เม็ดเงินที่เยอะขึ้นนะครับค่อยมีระดับประมาณ5กองถึง10กองนะครับแล้วถ้าคุณเป็นเขาเรียกว่า
ม ครับ อืม
super high net worth นะครับอาจจะมี10กอง plus ก็ได้แต่สุดท้ายอย่างที่เรียนนะครับ
อืม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่ากลยุทธ์ในการวางเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายทางการออมแล้วก็ความเสี่ยงที่คุณรับได้หรือเปล่านะครับนี่เป็น
อืม
วิธีคำแนะนำง่ายๆก่อนนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับขอบคุณพี่วินมากนะครับคำถามถัดไปนะครับขอถามพี่เสกสรรบ้างกลับมาที่พี่เสกสรรนิดนึงแล้วกันนะครับว่าแล้วสัดส่วนพอร์ตที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะมองเป็นช่วงอายุก็ได้นะครับพี่หรือจะมองเป็นเป้าหมายก็ได้อันนี้อยากให้พี่เสกสรรลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิว่าเอ๊ะ
ครับ
เออมีหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ดีกับเป้าหมายแบบนี้หรือหุ้นมากเกินไปหรือยังตามช่วงอายุแบบนี้อยากให้แนะนำเบื้องต้นให้กับผู้ฟังหน่อยครับ
คือเราจะได้ยินกันมาตลอดนะครับคำแนะนำก็คือว่าถ้าอายุน้อยเราลงทุนในหุ้นได้เยอะใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าอายุเยอะๆเนี่ยเรารับความเสี่ยงได้น้อยละเรากำลังจะเกษียณจะไม่มีรายได้และเงินที่เก็บจะมีคุณค่ามีความสำคัญมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ในตราสารหนี้ได้เยอะกว่า
อืม
อันนี้อยากจะคือมันก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้แหละครับระหว่างตราสารหนี้มากหุ้นน้อยกับหุ้นมากตราสารหนี้น้อยแล้วแต่ช่วงอายุทีนี้สิ่งที่อยากจะแชร์วันนี้ก็คือว่า เราต้องคิดอย่างนี้ครับว่าเวลาคำที่บอกว่าเราหุ้นได้เยอะเนี่ยเราอายุสักประมาณ 20-25 เนี่ยเราเริ่มต้นวัยเริ่มต้นทำงานใช่ไหมครับบางคนบอกว่าผมรับความเสี่ยงได้เต็มที่นู่นนี่นั่นเลย
อืม
ผมใส่หุ้นร้อย อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ตลาดทุกวันนี้มันมีความผันผวนเนาะแล้วมันก็มีเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปได้เยอะคำว่าหุ้นร้อยสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันไม่น่ามีแล้วมันไม่น่ามีถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่อายุยังน้อยๆเนี่ยนะครับแล้วคุณรับความเสี่ยงได้
อืม อืม
สิ่งที่ผมอยากจะ recommend ก็คือว่ามันอาจจะเป็น 80-20 ดีไหม
อืม
หุ้น 80 ตราสารหนี้ 20 นะครับแล้ววันที่ตลาดมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นวันที่ตลาดมันเป็นอย่างนี้อย่างน้อยคุณก็มีไอ้หน้าตัก 20 ที่สุดท้ายมันอาจจะเบ้ไปเป็น 30 อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยเมื่อกี้
อืมอืมอืม
นะแล้วก็เอาก้อนนี้มาเกลี่ยเข้านะครับไม่นับเงินจาก dollar cost หรือเงินรายเดือนที่เงินเก็บที่คุณจะต้องแบ่งมาใส่อยู่แล้วอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่อาจจะเป็นวัยเริ่มต้น
อืม
สำหรับคนวัยใกล้เกษียณแล้วเนี่ยนะครับสักประมาณสัก 55-60 หรือวัยเกษียณเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าวัยนี้ต้อง safe นะครับอาจจะมีหุ้นแค่ 10% หรือว่าไม่มีหุ้นเลยหรือแต่บางคนก็บอกว่าแค่10หน่อยก็หุ้น20จริงๆพวกนี้มันต้องดูรายบุคคลนะครับ
อืมครับ
คือคนเนี่ยเขาอายุอยู่ในเกณฑ์นี้ก็จริงแล้วแต่เขามีเงินเยอะแล้วปรากฏว่าคำว่าเงินเยอะของเขาเนี่ยมันเพียงพอที่เขาจะสบายหรืออยู่ได้จนเกษียณโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนครอบครัวหรือไม่ต้องกวนใครเลยมากๆเขาอาจจะใส่หุ้นเขา 50% ก็ไม่มีใครว่าเขา
อืม
นะครับหรือว่าฉันไม่เห็นจำเป็นต้องอยู่ในหุ้นเลยฉันอยู่ในตราสารหนี้อย่างเดียวเงินเก็บดอกเบี้ยอย่างเนี้ยแม้ว่ามันจะต่ำแค่ไหนมันก็พอที่เขาจะ survive ได้
อืม
ก็ไม่ไปแต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปนะครับอยากจะให้มองก็คือว่า เราเกษียณแล้วแต่เรายังไม่ไปนะเรายังอยู่ นะครับ น้อยๆในวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยนะครับ 20-25 ปีเนี่ยมีแน่ๆนะครับอาจจะไปถึง 30หรือเพราะเราเท่าไหร่เรา
อืม
เริ่มต้นทำงาน20เก็บเงิน40ปีจน60แล้วเกษียณนะครับ
ครับ
ถ้าอายุ85ยังอยู่อีก25ปีนะครับเป็น 25ปีซึ่งถ้าอยู่ในตราสารหนี้หลักๆเพียงอย่างเดียวในกองทุกวันนี้
อืม ครับ
ดอกเบี้ยที่เราทราบกันมันไม่พอนะครับมันไม่พอจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลองแบ่งเงินตรงนี้ออกเป็นก้อนๆเป็นส่วนๆก็ได้เราจะพบว่า
อืม
เงินที่เราเก็บไว้ใช้ในตอนที่เราอายุสักประมาณสัก75ขึ้นไปเนี่ยมันมีเวลาอีกเยอะนะมีเวลาอีกเยอะที่เราอาจจะเอาเงินส่วนนั้นน่ะมาใส่หุ้นสักประมาณสัก 50% 60% ก็ยังได้เลยนะครับส่วนไอ้เงินที่บอกใช้ตอนอายุ 60 ถึง 65 เนี่ยคุณอาจจะเกลี่ยแล้วก็ใช้ไม่เยอะอาจจะใช้กองทุนที่มันมีเป็นกองทุนที่ดีไซน์มาสำหรับการเก็บออมเพื่อเกษียณนะครับพวกนี้ที่มีหุ้นอยู่ประมาณ 20-30% ก็ใช้พวกนี้ได้ครับผม
อื ม โอเคครับถามต่ออีกนิดนึงครับพี่เสกสรรครับ ถ้าบางคนเนี่ยอยากลงในสินทรัพย์ทางเลือกเนาะยกตัวอย่างอาจจะมีทองคำอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือเป็นต้นไม้นะครับที่พี่เสกสรรคุ้นเคยอยู่เนี่ยนะครับเราจะใส่ลงไปในสัดส่วนสักเท่าไหร่ดีครับพี่สัดส่วนเนี่ยลงไปในฝั่งหุ้นหรือว่าต้องไปอยู่ในฝั่งตราสารหนี้ครับสำหรับสินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้ครับ
ผมแยกคำว่าสินทรัพย์ทางเลือกเป็น2แบบแล้วกันนะครับ เราใช้คำว่าสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยกับพวกทองคำน้ำมัน
อืม
นะครับ อันนี้ผมแยกเป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่2จะเป็นพวก property หรือ REIT พวกกอง property หรือ
ครับ
trust ต่างๆเนี่ยนะครับ กลุ่มแรกทำไมผมแยกแบบนี้ กลุ่มแรกทองคำน้ำมันมันออกลูกออกผลไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องของราคาอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
แล้วราคานี้มันเป็นราคาที่มันกระจายไม่ได้ เพราะว่า
ครับ
ทองคำกับน้ำมันทั่วโลกมันเป็น asset เดียว นะครับ มันพูดจริงๆมันเหมือนเสมือนหุ้นตัวเดียวเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะ2ตัวเนี้ยอย่าลงเยอะ
อืม
อย่าลงเยอะ เพราะมันกระจายไม่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นกลุ่ม
ครับ
property REIT ไอ้กลุ่มนี้น่าสนใจ เพราะว่ามันจะเป็นทรัพย์สินทางเลือกด้วยกัน
อืม
แม้ว่า risk level ตามเกณฑ์เนี่ยมันอยู่ถึง8แต่ส่วนตัวผมชอบให้มันอยู่ตรงกลาง
อืม
เพราะว่ามัน
อืม
ทรัพย์สินที่อยู่ระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้อ่ะ
ครับ
มันความ secure ในมันมีความสม่ำเสมอในการจ่ายปันผลในการจ่าย return ให้เราได้ระดับหนึ่งขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงทาง business ทางธุรกิจที่ไปทางหุ้นนะ
ครับ
แล้วกลุ่มนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะ weight เนี่ยผมแนะนำว่าพิจารณากลุ่มนี้ดีๆครับ พวก REIT property ต่างๆ มันมีกองทุนให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็
อืม
เนี้ยออกลูกออกผลได้ เพราะว่าเขาจ่ายปันผลได้ เขาจ่ายเงินคืนได้แล้วก็มันมีกระจายเยอะ
อืม
ผู้จัดการกองทุนจะทำหน้าที่กระจายให้คุณเองนะครับ
อืม
กองทุนรวมที่เป็นลงใน fund of fund พวกนี้ หรือว่าคุณจะไปเลือกเป็นตัวที่ทุกตัวต้อง list อยู่ในตลาดอยู่แล้ว พวกนี้
ครับ
ผมว่ากลุ่มถ้าสนใจนะ กลุ่มหุ้นทองคำเนี่ยผมให้อยู่แค่ 5% โดยส่วนตัว
อืม
แล้วก็ property REIT ถ้าคุณอายุเยอะๆ คุณต้องการความมั่นคงของเงินที่มันจะ flow cash flow ที่กลับมาเยอะขึ้นเนี่ย คุณอาจจะใส่ได้สัก 15 หรือ 20% ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คน
อืม
แต่ว่าผมจะให้น้ำหนักต่างกันอย่างนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องกระจายพอร์ตเนาะแต่อย่ามีเยอะจนเกินไปนะอย่างที่พี่วินแนะนำแล้วก็ถ้าทางพี่เสกสรรแนะนำด้วยนะครับแต่คราวนี้ฮะพอเราจะเลือกเนี่ยผมอยากได้เทคนิคจากพี่วิโรจน์แล้วล่ะครับบอกว่าเอ๊ะบอกพวกเราหน่อยว่าเลือกหุ้นเลือกกองทุนเนี่ยนะต้องมีเทคนิคในการดูอะไรบ้างอย่างยกเป็นกองทุนก็ได้นะครับเพราะวันนี้เราคุยเรื่องของกองทุนกันนะครับจะต้องดูเรื่องค่าธรรมเนียมไหมผลตอบแทนเป็นยังไงอยากได้เทคนิคจากพี่วิโรจน์ครับ พี่วิโรจน์ครับเปิดไมค์นิดนึงครับพอดี
อันดับแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยอยากแนะนำก็คือให้เรามองที่เป้าหมายเป็นหลักก่อน
อ่า ครับผม
นะครับก่อนที่เราจะเลือกกองเนี่ยเราต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนว่าการลงทุนอันนี้เนี่ย เรามีระยะเวลาการลงทุนยาวนานแค่ไหน นะครับเรารับระดับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สร้างมาเป็นเขาเรียกว่าสัดส่วนการลงทุนนะในแต่ละสินทรัพย์เช่นสินทรัพย์เสี่ยงนะเรารับได้ประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์สินทรัพย์เสี่ยงปานกลางถึงต่ำเรารับได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์สินทรัพย์สภาพคล่องเราจะเตรียมไว้เท่านี้เปอร์เซ็นต์เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปพิจารณาเลือกกองทุนเข้ามาในพอร์ต
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมุติเวลาที่เราจะเลือกกองเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกบลจ.
นะครับก็จะมี ผู้จัดการกองทุนที่เก่งๆทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีกองทุนเด็ดๆนำๆเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ครับ
rare item สมมุติถ้าเกิดเอา
<chuckles>
rare item มาทั้ง เจ้าละสัก2กองอย่างเงี้ย
ครับ
40กว่ากองอย่างเงี้ยแล้วเรามาจัดพอร์ตอย่างเงี้ยเราจะเหนื่อยมากเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกลับไปดูที่ asset allocation จริงๆที่มันจะตอบโจทย์เราว่าเอ๊ะเมื่อเราทำพอร์ตแบบนี้เป้าหมายในการลงทุนเราเนี่ยน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วเราก็ค่อยไปคัดเลือกกองตัดกองที่มีนโยบายที่ใกล้เคียงกันออก
อืม อืม
นะครับ เราต้องเลือกสมมุติถ้ามันมีนโยบายเหมือนการลงทุนในหุ้นไทยแบบนี้
ครับ
เราไม่สามารถซื้อกองหุ้นไทยทุกเจ้าเลยเราอาจจะต้องมาเลือกเหมือนที่ดร.วินได้เรียนไว้นะครับคือเราอาจจะต้องมี
อืม
passive สักกองหนึ่ง
ครับ
active สักกองหนึ่งนะครับหรือเราเป็นคนที่มองภาพเศรษฐกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะแบบถ้าเกิดสมมติเป็นเศรษฐกิจขาขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้มีทั้งหุ้นขนาดใหญ่ขนาดเล็กเนี่ยได้แต่ถ้าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเรามี
อืม อืม
หุ้นขนาดเล็กมากๆเนี่ยเราก็จะไม่ดีกับพอร์ตเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะทำให้เราเนี่ยไม่มีลูกหลานเต็มไปหมดเลยเต็มมือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้กองเราเนี่ยสบายๆมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์แรกกลยุทธ์ที่2เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราใช้วิธีที่1เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาติดตามข้อมูลการลงทุนในกองทุนเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าลงปุ๊บเนี่ยแล้วทิ้งมันเลยนะครับลง
ครับ อืมครับ
เนี่ยเราต้องมีกระบวนการในการทบทวนติดตามนะครับเพราะว่า กองทุนที่เราเลือกเนี่ยบางครั้งมันอาจจะดีในสถานการณ์หนึ่ง
ครับ
แต่มันอาจจะไม่ตอบรับกับบางช่วงบางขณะซึ่งเราก็เน้นย้ำเสมอว่าเราควรมีเรื่องของการปรับพอร์ตนะเวลาปรับพอร์ตปุ๊บเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้ทางคุณเสกบอกว่าสัญญาณเตือนในการปรับพอร์ตเนี่ยมันอาจจะ มองยากผมให้เทคนิคง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้กองที่เราเลือกมานี่แหละเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเราสามารถติดตามได้ทันเนี่ยนะ NAV ที่เราเริ่มลงทุนแล้วเนี่ยมันปรับลดลงมากกว่า 5% ตั้งแต่ 5% ขึ้นไปเนี่ยท่านต้องนึกในใจแล้ว มันต้องมีเรื่องผิดปกติ
อืม
เราต้องกลับไปตรวจดูหน่อยเหมือนคุณหมอนัดอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างสมมติคนเหมือนคนเป็นไข้อะตัวจับปุ๊บเฮ้ยตัวร้อนๆอย่างนี้ผิดปกติไหม
ครับ
ผิดปกตินะก็คือหุ้นตก5
ใช่ใช่
NAV ตกมา5แต่ถ้า NAV ตกสัก10อย่างเงี้ยอาจจะเริ่มสั่นแล้วเริ่มหายใจไม่ค่อยออกไอและเจ็บปอดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะอันเนี้ยคือสัญญาณเตือนแรกบอกเฮ้ยต้องกลับมาดูก่อนว่าสิ่งที่เราเลือกอยู่เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรา
<chuckles>
ไม่ได้มองหรือเปล่า
ครับ
แล้วเราก็ค่อยไปคัดเลือกเปรียบเทียบว่าเรามีด้วยนโยบายเดียวกันลักษณะคล้ายกันมันมีตรงอื่นไหมถ้ามันไม่ใช่หุ้นไทยมันเป็นหุ้น
อืม
US ดีไหมเป็นหุ้นเทคดีไหมอันนี้เอามาเปรียบเทียบเมื่อได้นโยบายแล้วค่อยไปเปรียบเทียบกับเรื่องของ
อืม ครับ
ค่าธรรมเนียม
อืม
ค่าธรรมเนียมที่เป็นจุดไม่ได้เป็นจุดแรกที่จะต้องดูนะ
ม อืมอืม
แล้วก็เรื่องที่2ก็คือดูค่าธรรมเนียมมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ตัวนโยบายเนี่ยสำคัญมากนะครับ ตัว Fund Manager ที่ดูแลกอง performance ที่เขาทำในอดีตก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะ
อืม
เราเรียนมาหมดแล้วครับว่าในอดีตเนี่ย สิ่งที่เคยทำมาได้ในอดีตมันไม่จำเป็นต้อง repeat เสมอ แต่ถ้าเขาสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอแบบนี้น่าสนใจ
อื ม ครับ อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังให้น้ำหนักกับเรื่องของการจัดพอร์ตเพื่อตอบเป้าของตัวเอง
ม
บางคนเนี่ยบอกว่ารับความเสี่ยงได้สูงแต่เป้าตัวเองคืออยากลงทุนแค่ปีหนึ่ง2
ครับ
ปีแบบเนี้ย
อืม
นะแบบนี้มันอาจจะเราเลือกพอร์ตแต่กองเสี่ยงๆเข้ามาเต็มไปพอร์ตไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จและเราก็เครียดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มองเรื่องนี้เป็นตัวสำคัญนะครับมากกว่าเรื่องของค่าธรรมเนียมก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแต่เป็น
อืม อืม
priority รองลงไปนะครับ performance เป็นสิ่งที่ต้องดูนะครับขอให้เขาทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
service
อืม
นะครับ service ว่ามันมี service ดีๆให้กับเราไหมเช่นบางทีเนี่ยเราซื้อกองเต็มไปหมดเลย
ครับ
เขามี paper ส่งมาให้เราหรือเปล่ามีช่องทางไหมอย่างของดร.วิน
อืม
มีระบบ robot นะถ้าคุณไม่มีเวลาก็ให้หุ่นยนต์ทำงานนะอย่างของ
อืม ครับ
KTAM ผมก็ไม่รู้จะยกของใครนะผมก็ยกของผมนะอย่างของเราอย่างเงี้ยพอมันมีคนลงทุนเนี่ยนักลงทุนลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างเงี้ยผมเรียนนะเจอวิกฤตทางด้านสงครามการค้าตลาดหุ้นก็ตกมารอบหนึ่งแล้วพอเริ่มต้นปีโดนโควิดเข้าไปอีกสิ่งสำคัญคือ
อืม
นักลงทุนทุกคนอยากจะทราบครับถึงตรงเนี้ยต้องทำอะไร
อืมใช่ครับ
อย่างเหมือนเราให้หลักการแบบเนี้ยคนกลับไปจริงๆพอฟังเสร็จปุ๊บเอ้าแล้วผมจะดูยังไงอ่ะ
<chuckles>
คุณช่วยบอกผมหน่อยดิคุณช่วยมาบอกแบบใกล้ชิดหน่อย
อืม อืม
ของเราเลยใช้วิธี ให้นักลงทุนนะครับเข้าไปใน Line แอดของ KTAM
อ
นักืกลยุทธ์ของเราเนี่ยเขียน
ม
report ทุก week นะครับ
ครับ
อย่างตอนก่อนตอนโควิดที่ตลาดเริ่มตกเนี่ย
ครับ
เรา recommend ให้ลด load ของสินทรัพย์เสี่ยงลง
อืม
เลยฮะเราให้เพิ่มพวกที่เป็น WTAI World Technology Artificial Intelligence ให้เพิ่ม Healthcare
อืม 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 ครับ
นะครับให้เพิ่มในส่วนของตัวที่เป็นตราสารหนี้นะทำไมเพิ่มในส่วนของตราสารหนี้เพราะเรามองแล้วว่าเวลาอันนี้มันเป็นเรื่องจริงๆเลยนะ
อืม ครับ
อย่างสมมติ แปลกไหมถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยแล้วตราสารหนี้มันสั่นคลอนเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นได้ยังไง
อืม
คือทุกองค์กรเนี่ยทุกบริษัทเนี่ยนะเงินเวลาทำธุรกิจเนี่ย อันดับแรกเลยคือเงินจากการกู้
การกู้
ถ้าอยู่ไม่สามารถสมมติหุ้นกู้ที่คุณไปกู้เข้ามาหรือเงินกู้ที่คุณไปกู้เข้ามาคุณจ่ายหนี้ไม่ได้เนี่ยถามว่าหุ้นมันจะขึ้นไหวไหมล่ะ
อืม
เงินยังจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้คนลงทุนในหุ้นเนี่ยก็หวังเงินปันผลน่ะถ้าจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้เงินปันผลมันไม่มีหรอก
ใช่ครับ ก็ไม่มีอืม
เพราะฉะนั้นเราก็มาขมวดปมกับแบบเฮ้ยเราดูนโยบายการเงินการคลังทางกนทางในส่วนของเฟดฟันหรือแม้กระส่วนของECB
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งธนาคารโลกเนี่ยอัดเงินเข้ามาในระบบแล้วมีมาตรการในการดูทางด้านเครดิต
ครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราก็บอกว่าตอนนี้นะเราให้แบบนักลงทุนนะเพิ่มพอร์ตการลงทุนใน GC Income
อื
Global
ม
Credit Income
ครับ
ก็คือมีทั้ง พันธบัตรมีทั้ง corporate แล้วก็มีทั้งในส่วนของที่เป็น
อือฮึ
high yield bond แต่ high yield bond เนี่ยอย่างที่เรียนนะอย่างเหมือนใครๆก็ต้องกลัวเกิดมัน
อืม
default ไปหรือว่าไม่สามารถจ่ายหนี้ได้สักตัวหนึ่งก็แย่ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่กองที่เราเลือกเนี่ยลงอย่างต่ำ high yield bond เนี่ย500ขึ้นไปนะ500ตัวขึ้นไป
อืม
เจ๊งสักหนึ่งเนี่ยมันคงมีโอกาส default แหละ
<chuckles>
แต่มันเสียไปสักตัวหนึ่งมันไม่สะเทือนพอ
อืม ใช่
แต่กลยุทธ์การลงทุนไม่ได้เอาดอกเบี้ยแต่เอาอะไรเรื่องเอาเรื่องของการที่เราดูเรื่องของ credit spread ที่มันกว้าง
ครับ
อันเนี้ยนักลงทุนเขาก็จะนักกลยุทธ์เขาก็จะแจ้งเข้าไปในส่วนของ weekly strategy ที่เราจะส่งถึงผู้ลงทุนของเราเข้ามาใน KTAM Smart Trade เราก็จะส่งเข้ามาในส่วนของตัว
อืม
Line ใน Facebook เราทำเป็น Live นะแล้วก็มีสรุปข่าวทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็จะรู้สึกว่าอ๋อยังมีคน
อือฮึ ดูแล
คอย guideline ให้เราทุกวันไม่งั้นมาฟังครั้งหนึ่งปีหนึ่งฟังครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยปรับพอร์ตไม่ทัน
ครับ อืม
ไม่ทัน
แล้วเราก็ไม่มีข้อมูลในการที่แบบจะช่วยในการตัดสินใจ
ครับ
เนี่ยอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมนอกจากที่เราจะตั้งแบบ mindset ว่าจะต้องทำยังไงเสร็จสิ่งสำคัญก็คือต้องมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ดีครับ
อืม ครับ